หนมจีนค่ะหนมจีนเจอแต่ค่ะหนมจีนกินร้อยค่ะหนมจีนถ้าไม่เจอจัดเรื่นค่ะหนมจีนกินถ้วยสิบบาทนะคะหนมจีนนะเจอไหมคะ เจอไหมคะหนมจีนค่ะน้ำแกงพุงปลาน้ำแกงไรมีกรอบค่ะพุงปลาไส้เตไม่ใช่เตค่ะหนมจีนค่ะหนมจีนค่ะเจอแต่ค่ะถ้าไม่เจอจัดเรื่นค่ะหนมจีนค่ะหนมจีนกินหนมจีนไหมคะ เจอไหมคะนมจีนกินร้อยค่ะฉันทำเองค่ะน้ำแกงก็ทำเองค่ะนมจีนก็ทำเองค่ะ มีตัวควักยาวมาไหมคะ เออตัวควักยาวไม่มีค่ะพอดีฉันหักหมดแล้วมีแต่ทั่วควักสั้น โอ้ถ้าวันนั้นไม่กินผมกินต้องมีทั่วควักยาว นมจีนค่ะนมจีน เออ จะตั้งก้าแล้วนู่เบืองรู้เลยนู่ว้า แม่กาน้ำจีนแล้วไม่เจอจัดร่างกายทันที อ้าว จีนค่ะนมจีน เจอนมจีนไหมคะ นมจีนก้องแต่มาไหมคะ ค่ะก้องแต่ค่ะมาแต่เมืองจีนค่ะเจอไหมคะ ลองเลยสักถ้วยแต่ค่ะร้อยค่ะพี่เทงค่ะช่วยอุดหนุนน้องสักถ้วยสองถ้วยแต่ค่ะวันนี้น้องยังขายไม่ได้สักบาททีเลยค่ะพี่เทงไอ้น้ำแกงนี่ทำร้อยค่ะเอาน้ำเอาเนื้อปลาซาบะมาจากทะเลอันดามันนะคะพี่เทงมาคูดเนื้อคูดเกล็ดคูดเกล็ดคูดเนื้อคูดเนื้อคูดเกล็ดแล้วน้องก็ทำเองทำเองกินร้อยค่ะน้ำแกงนี่ก็โยกกันต่างบ้านต่างเรือนค่ะแปลว่าร้อยพี่เทงลองอุดหนุนสักถ้วยนะคะกับ เรื่องพี่เทงทำเลยค่ะว่างนี้บายดีไหมค่ะพี่เทงไม่ชวนนานแล้ว ครับ บายดีปะนั้นแล้วน้องเทงทำเลยอะคะ ก็เพื่อนก็สร้างห้องแถว อ่าทำรีสอร์ท เพื่อนก็สร้างไอ้นู่นไอ้นี่แต่ว่า พี่ทำไม่เหมือนใครพี่เทงทำไรกะ พี่สร้างโรงพักให้ตำรวจเจ้า โอ้ถ้าวันนั้นต้นด้วยร้อยแล้วก็สร้างโรงพักให้ตำรวจเจ้าโอ้หนุ่มจีนจันทีแล้วก็ได้น้องได้ได้แล้วน้องมาทำมาเองแล้วปั้วไปเลยแล้วน้อง อ๋อ อย่าเลี้ยงอะค่ะพี่เดงแล้วละเนื้อใจพวกมันกลานก้าววัดบวชเป็นปลาค่ะไม่สนใจหันมานั่นเลยก็มันกลาน มาไปบินบาตกวาดวัดจัดจอตอนนกเข้าเฝ้ายาจัดมากลางกุดกุดว่ามันจันกาแควเลยนั่งโปนั่งโมในกุดแล้วค่ะ โอ้ นี่จะรู้ว่าน้องเรานี่เป็นไม้ ค่ะ พวกกาวัดไปบวชยาวๆค่ะ กันตาปนันปนีน้อง พี่เมาหมดเลย พี่เทงเมาน้ำจีนหมดเลยอะคะ ตั้งน้ำจีนตั้งไหมคะ อุ้ย จริงเหรอคะพี่เทง กับ ตกลงไหมน้อง ตกลงค่ะ ว่าน้องกิจการจะให้แต่ไหน ลูกหมูสองตัวพอค่ะไปน้องไปก้าวลุ่นก้าวลุ่นกูเล่าเขาว่ามึงไปโรงพยาบาลเรียกว่า เออ เพื่อนไปป้าลูกออก ใช่มึงเกิดอยากหรือกูเห็นเกิดได้ทั้งสองคนเลยมีลูกเลยเพื่อเกิดอยาก รอบนี้ซ้ำแควซ้ำคนเลยเหรอไม่ใช่ซ้ำคนชิเมอแต่ว่าซ้ำน้อย ไอ้ไรซ้ำน้อย ลูกกลอกแกลกเอา แล้วใจลูกไก่เรามันกลืนกินเข้าไปแล้วใจอ่ะ พอดีเพื่อนไปเป็นเจ้ามือฟัดไฮโลถึงตำรวจมาถึงเพื่อนเลยกลืนเข้าไปทำลายหลักฐาน เอาลูกเอาร้อยมึงนะแกอยู่พัฒนาเป็นเจ้ามือไฮโลเลยนะร้อยจานกูแลไม่ได้ไปพาลูกออกแต่พาลูกไฮโลออกจากพวกมึง มัน <laughs> เจ้ามือไฮโลก็แสดงว่ามีเบี้ยและมีตังค์แล้วกูยืมคนละสามพันแต่ตังค์ไม่ค่อยมีว่างนี่ ยืมไรล่ะชิเมอ เพื่อนแพ้เนียนแจ๊กแจ๊กตำรวจมาไม่ทันได้เอาทุนลบ ใจติดไม่ติดร่างกับบุญลุยแล้ว เฮ้อกูก็ลำบากไม่ค่อยมีตังค์หรอกวะเบียร์นั่นพ่อนบานไม่ค่อยทันพ่อนรถพ่อนบานพ่อนทีวีพ่อนตู้เย็นพ่อนเครื่องซักผ้าโอ้ย นี่ถ้าเป็นไม่ได้พ่อนพวกละคนกันพวกน้อย ฮ่าพวกที่รอดล้อเชียบเชียบแหละพ่อนจะคนไม่รู้พ่อนได้ไหม <laughs> บ้าดิวันนี้กูต้องไปต่างจังหวัดใช่ไหม ไปไหนอะ กูที่ไปพอดีแม่ยายเสีย อ๋อแม่ยายมึงเสียแล้วว่ายายทุ่มมัน เสียแล้ว ถึงพอดีที่พาลูกบ่าวคนน้องไปบวชหน้าไฟ บวชหน้าไฟใช่ไม่บวชหน้าพ้นหรอบวชหน้าไฟมันไม่ร้อนเนอะ บวชหน้าพ้นไม่ดีว่ามันเย็นดี บ้าเดี๋ยวมึง <laughs> กูเจ้าว่าลูกบ่าวมึงมีช่องคนในคนบวชหน้าไฟเลยคนผีมันไปไหนอ่ะ อ๋อตัวผีมันติดดัง ติดช่องเดือนว่าแล้ว เอาไปติดร่างคดีเลย ยาบ้ายาเสพติดนะชิม อ๋อเออเออเออเหมือนกันใครลูกใครล้านใครก็ต้องว่างว่างยาอีตายก็อยู่ยาเสพติดนี่ อะไรติดไม่ไม่ใช่ไม่บอกกูหรอกบางทีกูช่วยได้ ใช่อะพ่อมึงเป็นผู้คุม ไม่ เป็นนายอำเภอ ไม่ เป็นผู้ว่า ไม่พ่อกูก็ติดร่างพอดีพ่อกูติดร่างอยู่ แต่ช่วยผู้ได้อะ โอเคติดหลายปีแล้วสามสิบว่าปีแล้วเออแกเป็นพ่อเฒ่าร่างเลยไหมผู้คุมเก่งใจมั้งแหละแต่กูแรงไอ้คว้าก็คว้าได้มึง ไอ้ รวยให้ให้ชิม แรงกับแรงนี่ ขอยืมสักพันก่อนมีไหมอะ ไอ้ พันไหนอะกูมีอยู่ช่องพันแต่ว่าต้องไปงานชอบแม่ยายแล้วตรงนู้นนี่นั่นนะสิ่งหลายอย่างนะกูให้มึงกูก็ไม่พอใจแหละเลยชิม ให้กูเดือดร้อนจังนี่ว่างนี่เออขาเบอร์เขายังไม่ได้เสียที่ หนุ่ยเขี้ยวก็มาท่วงมาแดงขาเบอร์ขาติดนู่นนี่นั่นไฟน้องไฟนั่น เออกูไม่คลาดเลยว่างนี่บอกว่านความดันมาโรงมาแรง ไอ้ตายเหลือมึงเล่งมาแรงน่าคลาดจะมาแรงใช่แกไม่คลาดก็มาแรงกูคลาดดีตายนี่มาแรงนั่นเป็นแล้วมันตายนั่นไอ้ชิม ไม่ไม่กูไม่คลาด มึงไม่คลาดมาแรงนะมึงคลาดได้ไอ้ชิม กูคลาดมาแรงงั้น
เออพอกูติดไข่แล้วมาแรงมาแรงไอ้ใช่ไหมเอาตังค์ค่าติดกูต่อไรได้หรือมันโทรด่ามั้งมันโพสในเฟซบุ๊กด่ามั้งเอ้ยนี่กูไม่กล้าตัวนี้มาแรงกูกล้ามาแรงนี่ถ้าเป็นไปได้ห้าร้อยก็ยังดี เดี๋ยวมึงกูไม่มีเฮ้ยลำบากไม่รู้ที่หาตังค์ไหมฮะไม่ทันเลยวะทุกวันนั้นไม่ใช่ว่าไม่ทำงานก็ว่าคนกันทำงานแล้วไม่จนไม่รู้กูทำอีตายแล้วกูเห็นอย่างจนไม่รู้ตอนไหนที่รวยก็ทำแล้วก็ว่าทำงานแล้วมันไม่จน เออแรงอยากเลยจิมะ เฮ้ยแกดีข้าวไปอยู่ในป่ากับหมูช่างแห้วเลยนี่กูเก๋ข้าวไปยบในรูปเปล่าวงนี่ว่ามั่งเลยนี่กูไม่ไหวกูเบื่อเจ้านี่มาอีตายง ชิม มาเร็วอะ ชิมอยู่บ้านไหม ชิม ไปยบในช่วงก่อนเลยกู ชิมอ่ะ